สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวฮุนไดกันครับคันนี้คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้จะเป็นรถฮุนไดนะ อ่าส่วนคันนี้ก็กำลังทำตัวใหญ่ตัวนี้อยู่คันนี้ก็มี มีชุดหลังและพวกนี้หลายอย่างครับคันนี้ตัวใหญ่กำลังทำอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามารีวิวฮุนไดกันเลยว่ามีอะไรมั่งนะ คันนี้จะเป็นสไตล์ที่ว่า ลูกค้าต้องการ เอาเบาะ ไว้ คู่หนึ่งแล้วก็ ตรงข้างหลังนี้เราก็สามารถมีที่พิงเป็นที่นั่งได้อ่าอันนี้ก็เป็นสไตล์หนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังว่ามีอะไรมั่งนะ ข้างหลังนี้ก็จะมี ลิ้นชักสองลิ้นชักแล้วก็มีฝาปิดตัวนี้ อ่าตัวนี้ผมก็ทำฝาปิดไว้เลยครับ ตัวนี้เป็นมือจับ ปีเนียมนะครับไม่ใช่เป็นเหล็กนะครับตัวนี้จะเป็นงานดีเลยครับตัวนี้ เราสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยจะไม่ใช่งานเหล็กนะครับเป็นงานปีเนียมครับ พวกนี้ที่มือจับพวกนี้ อ่าตัวนี้เราก็ ตัวนี้เราใส่ไว้แต่เราเปิดตรงนี้นะตัวนี้จะเป็นขาค้ำมันครับอ่าเวลาเราค้ำไว้ครับเวลาเผื่อเราวางเลยมันได้แน่นหนาขึ้นครับตัวนี้อ่าตัวนี้จะมีสองชั้น เราสามารถเก็บของได้เลยสองชั้นครับ หรือว่าเราจะเปิดฝาบนก็ได้ครับตัวนี้เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้จะเป็น กล่องหลังนะครับ อ่าตัวนี้มีลิ้นชักอีก อ่าตัวเราอันนั้นเราปิดตัวนี้มีลิ้นชักล่างอ่า อ่าดูลิ้นชักล่างก่อนครับเราก็ดึงผมก็มีตัวล็อกให้ครับ อ่าผมมีฝาบนวางไว้ให้เลยครับเราสามารถ วางกาแฟหรือวางเตาแก๊สได้เราเก็บของได้หลายหลายอย่างครับตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้มีฝา บนให้อ่าถ้าเกิดเราจะใช้ตัวบน อ่าเราก็ดึงมาตัวนี้ผมก็มีตัวล็อกให้ เห็นไหมครับเราก็ดึงมาชั้นบน ชั้นบนเราก็วางของได้อีกหลายอย่างเลยครับ ผมก็มีฝาปิดเหมือนกันครับตัวนี้ตัวนี้จะข้างบนจะเกะ สูงหน่อยนะครับก็สามารถวางของได้ใส่ของได้ตรงนี้ ตรงอะไรก็ได้ หรือว่าเราอยู่พอเราดันเข้าไปเก็บปุ๊บ มันก็จะล็อกมันเองครับ เห็นไหมครับอ่าจะล็อกล็อกเลยแล้วถ้าเกิดเราเอาของข้างในเราก็เปิดฝาข้างบนนี้ได้ครับ เกะบนนี้เราสามารถล้วงเอาของได้นะครับอ่าตัวนี้ งานผมจะเก็บข้างในหมดทุกชิ้นนะครับ ชุดชิ้นไม้ข้างในลบคมหมดทาสี ข้างในหมดเลยทุกซอกครับตัวนี้ อ่า จะไม่ใช่ว่าทาแต่ข้างนอกข้างในไม่ทาไม่เก็บงานนะครับผมเก็บให้หมดนะครับอ่าตัวนี้ชุดหลังนะครับอ่าตัวนี้ลิ้นชักอ่าถ้าเราใช้เราก็ เราก็ดันไป อ่าตัวนี้ ตัวนี้ก็กระดานบนสามารถหงายขึ้นหงายลงได้ ประจำที่ผมทำไว้ทุกคันนะครับสไตล์ตัวนี้สามารถวางของวางพัดลมหรือว่าสิ่งของได้อันนี้ผมวางคว่ำถ้าเราวางหงายก็ได้ตัวนี้จะดันมาได้เลยครับอ่าเราสามารถนั่งสุดนู่นเลยดันเข้าไปสุดนู่นได้เลยครับตัวนี้เห็นไหมครับ ดันหน้าดันหลังได้อ่าถ้าเลิกใช้เราก็ออกมา หรือว่าเราจะหงายตรงนี้ก็ได้ครับ ก็เป็นร่องครับอ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถฮุนไดนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยววันนี้เจ้าของจะมารับละ อ่าส่วน ส่วนข้างซ้ายมีอะไรมั่งครับ อ่าเดี๋ยวดูดูข้างบนก่อนตัวนี้ผมก็ทำที่ปิดครอบแอร์ไว้ให้มันได้ดูดูดีเนี่ยจะมองไม่เห็นแอร์นะครับ ให้มันผมก็มีรูระบายไว้ให้ครับ ตัวนี้ อ่าก็มันก็กิ๊บเก๋วิ่งหน่อยหนึ่ง อย่างน้อยก็มีอะไรบังแอร์ไว้ อ่า ตัวนี้ แอร์ตัวนี้ลูกลูกค้าไปติดตั้งมาแล้วนะครับ ผมไม่รู้เขาไปติดตั้งที่ไหนมา ก็ติดตั้งมาก่อนนะครับคันนี้ ถึงจะมา built-in อ่ากล่องข้างนี้ก็สามารถยกออกได้แล้วครับอ่าชุดถอดน็อตสองตัว ออกได้เลย ช่องนี้ผมจะไม่ปิดรูนะครับ อ่า ผมเปิดเปิดฝาไว้เลย นี่ ตัวนี้จะไม่ไม่ใส่ฝา เรามาสามารถใส่ของข้างในได้ ถ้าคนมีรถฮุนไดจะรู้ว่าตรงนี้มีช่องเก็บอะไรมั่งนะครับ อ่า ตัวนี้มีข้างบน แล้วก็มีตัวนี้ครับสองฝา เราก็สามารถเก็บของได้เลยครับ ข้างบนสามารถวางของได้ ส่วนตัวนี้ก็ฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มีที่เก็บของฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับ และตัวนี้ก็มี pop-up หลัง อ่า pop-up กระดกขึ้นมาเราก็สามารถวางของวางของได้อีกหลายอย่างครับตัวนี้ ถ้าเราอยู่ข้างหลังนะ อ่า ตัวนี้เราสามารถวางของได้ครับ ตัวนี้ ถ้าเราเก็บเราก็พับไปเลยครับ อ่า พับเก็บไป อ่า ตัวนี้เก็บไปเรียบร้อย ข้างหลังนี้ เดี๋ยวลูกค้าจะไปทำฟองน้ำเองครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าว่ามีอะไรมั่ง อ่า ข้างหน้าเราก็ อ่า ตัวนี้เป็นกระดานเรียบแล้ว นี่เราสามารถนอนได้แล้วร้อยเก้าสิบนะครับ ร้อยแปดสิบฝากับร้อยเก้าสิบตัวนี้ อ่า ตัวนี้เราก็ ตัวนี้เป็นขา ตัวนี้ขาตัวนี้สามารถทำเป็นโต๊ะญี่ปุ่นได้ เราสามารถผมมีขาแบบ เราสามารถมันทำโต๊ะข้างนอกได้หรืออะไรก็ได้ ตัวนี้ ตัวนี้จะวางไว้ตรงนี้แบบนี้แข็งแรงกว่า อ่า ถ้าเกิดเราจะดันขึ้นทำไงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราให้ดู อ่า ดันขึ้นเลยนะครับ เราจะเป็นโต๊ะ เราก็ดันเลยครับ เราก็ยกขึ้นมา นี่ครับ ยกขึ้นมาเลยครับ ปึ๊บ อ่า ยกมานี่นะครับ อ่า ผมถ่ายมือเดียวมันจะลำบากหน่อย ถ้าถ้าเนี่ยครับ อ่า ตัวนี้แล้วนะครับ อ่า เราก็ดันเลยครับปึ๊บ เห็นไหมครับ หรือจะไปดูภาพนิ่งอีกทีก็ได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะแล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นโต๊ะละ เห็นไหมครับ อ่า จะเป็นโต๊ะนั่ง เป็นที่ไว้นั่งแบบ แต่ว่าถ้ารถวิ่งก็จะนั่งได้นะครับ คันนี้ เดี๋ยวจะมี แล้วก็โต๊ะตัวนี้ก็จะดันขึ้นไปดันมันสุดนี่ ลูกค้าก็นั่งได้เลยหัวไม่ติดนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างยากหน่อยจะมีแบต คันนี้มีแบตเตอรี่อยู่ในนี้นะครับ อ่านี่ตัวนี้ อุปกรณ์แบตอยู่ในนี้หมดเลยครับ ผมก็สามารถวางกล่องลงไปนี้ได้เลย คันนี้ต้องออกแบบอีกอย่างหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็มีตู้เย็น ตัวนี้นะครับ เราจะมีตู้เย็น อ่าเราก็ดึงออกมาเลยครับลูกค้าต้องการใส่ตู้เย็นด้วยครับตัวนี้ เห็นไหมครับใส่ตู้เย็น พอใส่ตู้เย็นปุ๊บ ตู้เย็นอยู่นี้อ่าถ้าเลิกใช้เราก็ดันเข้าไปเก็บครับ อ่าตัวนี้อันได้เลยตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นฮุนไดใช่ไหมครับ ตัวนี้ จะเป็นสไตล์นี้ครับตัวนี้ เรียบร้อยคันนี้เดี๋ยววันนี้เขามารับแล้วครับ อ่าให้มันดูฮุนได จะเป็นทรงแบบนี้เลยครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อย โอเคนะครับ